โว้ เอ้ย big big congratulation นะทุกคน ก็ lesson ที่ สี่สิบสอง นะครับเป็นบทสุดท้ายนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เกี่ยวกับแกรมมาภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะ ทุกคนก็จะได้พื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับ มีความสามารถที่สามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็ค่าตัวเงินเดือน หก หลักขึ้นไป นะครับ เออ ก่อนอื่นนะ ก็มาถึงตรงนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ เต็ม หนึ่งพัน ทุกคนให้เท่าไหร่ เออ นะ เต็ม หนึ่งพัน ทุกคนให้เมื่อไหร่ เอามาเลย เก้าเก้าเก้า นะครับ เก้าเก้าเก้าทับหนึ่งพัน นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเราก็จะ เกริ่นเยอะนิดนึงนะ เซนเซเกริ่นเยอะนิดนึง ก็คือใครที่ผ่านบทนี้มาแล้วเนี่ย ก็จะไปต่อเรื่องของ เจ แอล พี ที ระดับ เอ็น สาม ได้ ซึ่งจะเป็นระดับที่ใช้ในการทำงานในระดับสูงนะครับ แล้วทุกคนก็จะพูดคล่อง ส่วนของสถาบันสถานีภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็คืออยู่ภายใต้บริษัทนะครับ ที่เป็นของมหาชนนะครับ เป็นของมหาชนเนาะ ก็ <coughs> เป็นส่วนหนึ่งของวิชานะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ทางสถาบันเองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมหลากหลายนะครับ มีเรื่องของการดูแลคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะในประเทศ และคนที่จะไปต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวจบ ตัวซีรีส์นี้แล้วเนี่ยทางสถาบันแล้วก็เซนเซเองพร้อมกับทีมงานนะครับ ก็จะเริ่ม เอ่อเรื่องของจิชูเซคอร์สนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะไปทำงานนะ ก็เริ่มต้นได้เลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับเมื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ อืมจิกังนี้นาริมัสึเนี่ย เซนเซก็เดี๋ยวจะสอนเรื่องของ relative subordinate clause หรือพูดง่ายๆการขยายคำนามนั่นแหละ การขยายคำนามเนี่ย มันก็จะมีคำนามขยายตัว what who นะ where when อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างก็คือเป็นการปกติ อ่ะปกตินะ เดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น โอโตโกโน ฮิโตวะนะครับ โอโตโกโนฮิโตวะนะครับ อ่า ชิโร กุเตะนะครับ คาวายอ่า ฮังซามุ เดส อันเนี้ยเราเรียนรูปแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบบผู้ชายคนนี้ ขาวแล้วก็หล่อ แต่ทีเนี้ยเราจะไม่อย่างนั้น เราก็จะเป็นการสลับนะครับ สลับเพื่อที่เราจะต้องการขยายมากขึ้นนะครับ ก็คือเอาคำว่าชิโรกุเตะนะฮะชิโร กุเตะอ้าวเซนเซลืมเติมคำว่ากุเตะ อ่ะชิโรกุเตะนะครับ ฮังซามุนะนะครับ โอโตโกโนฮิโตวะ เดี๋ยวโอโตโกโนฮิโตวะดาเรเดสกะอ่าอย่างนี้นะโอโตโกโนฮิโตวะดาเรเดสกะเออเรามันก็จะกลับกันนะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นการถามว่า เฮ้ย ผู้ชายคนที่หน้าตาหล่อแล้วก็ขาวๆว่า คือใครอ่ะ อ่า ทุกคนเห็น เห็นรูปนี้ไหมครับ เออ เนาะ อันนี้มันก็จะเข้าในเรื่องของ who บวก cause อย่างนี้ นึกออกไหมฮะ หรืออาเซนเซยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ คือปกติเราบอกว่าไดงากุวะนะครับ ฮิโรยฮิโรคุเตะนะครับ ยูเมเดสนะ มหาลัยเนี้ยกว้างแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ ทีนี้เราจะสลับกัน เราก็จะขยายตัวมหาลัยซึ่งเป็นสถานที่เนี่ย เราก็เอาคำว่าฮิโรกุเตะนะครับ แล้วก็ยูเมนะไดงากุวะชิระชิระ อ่า แป๊บนึงนะ ชิระปาโฆษณามหาลัยตัวเองนิดนึงอ๋อ เดี๋ยวช่างมันเถอะ ชิระปากงนะครับ ชิระปากง <laughs> อืม อ่ะ ชิระปากงไดงากุไดงากุเดสอ่ะ อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ชิระปากงไดงากุเดสฮิโรกุเตยูเมนะไดกากุวะชิระปากงไดกากุเดสก็จะมีความหมายว่า เออ มหาลัยที่ทั้งกว้างแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ย คือศิลปากรนะ เพราะว่าเซนเซจบปอตรีที่ศิลปากรนะครับ อ่า ก็อันนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดู อ่า ทีนี้ทุกคนมา มาดูนะ มันขยายได้ทุกแบบนะ จะไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือสถานที่ อันนี้เป็นสถานที่ เมื่อกี้นี้เซนเซยกตัวอย่างเป็นคน เช่น นิฮงโกเบงเคียวชิเตรุ ฮิโตะ ก็คือคนอะไร คนที่ คนที่อะไร คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ นิฮงโกเบงเคียวชิเตรุ มันขยายตัวนี้นะครับ นิฮงโกเบงเคียวชิเตไนฮิโตะ ก็ขยายตัวนี้เห็นไหม นิฮงโกเบงเคียวชิตะฮิโตะ คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่น อ่า อันนี้มันเป็นการเหมือนแบบเน้นบอกตัว tense น่ะ ถ้าเราใช้คำว่าชิเตอิรุเนี่ย ก็ the person who study Japanese นะครับ หรือคนที่กำลังเรียนอยู่ก็ได้ นิฮงโกเบงเคียวชิเตไนฮิโตะ the person who doesn't study Japanese คนที่ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่น นิฮงโกเบงเคียวชิตะฮิโตะ คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับ นิฮงโกเบงเคียวชินากะไตโตะ คนที่ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่น อ่า ก็คือในอดีตไม่ได้เรียนนะ ภาษาญี่ปุ่นนะ เชิญดังนี้เลย นี่ก็เป็นตัวอย่างการขยาย แต่ว่ามันต่างกันที่ verb ทั้งนั้นเลยนะฮะ ต่างกันแค่ Tense เห็นไหม ต่างกันแค่กาลเวลานะ ต่างกันแค่ tense เออ นี่คือวิธีการขยาย อันนี้คือขั้น advanced แล้ว advanced นะครับ อ่ะ ทุกคนมาดู ถ้าเราถอดประโยคเนี่ย เราถอดประโยคอย่างเช่นเขาบอกว่า日本語を勉強している人มันก็จะหมายความว่า日本語を勉強している人はซาร่าซังですก็จะหมายถึงว่าซาร่าเนี่ยคือใคร ซาร่าเนี่ยก็คือคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ The person who is study Japanese is Sarah is Sarah แสดงว่าด้านหน้าของอันเนี้ยนะ ยาวเลยนะ คือส่วนขยายทั้งนั้นเลยทุกคน คือส่วนขยายคำนามให้มันละเอียดขึ้น เนี่ย ส่วนขยายคำนามให้มันละเอียดขึ้น อย่างเงี้ยนะครับ <coughs> อ่า ดูตัวอย่างอันนี้わかりやすいนะ เข้าใจง่ายค่ะว่าわかりやすいのでよく見てください皆さんนะครับ昨日私はピザを食べましたเมื่อวานเนี้ย ฉันน่ะกินพิซซ่า อ่า ทีนี้เราก็จะขยายนะครับ ก็คือเราจะขยายแค่พิซซ่าเนาะ สลับกันพิซซ่า เราก็บอก昨日私が食べたピザอ่า私が食べたพิซซ่ารูปมาชิตะเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นตะ วะเนี่ย มันบ่งบอก topic ของประโยคถูกต้องไหม ทีเนี้ย ถ้า topic ของประโยคย่อยนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นกะนะครับ มันก็จะสั้นลงก็คือ昨日私が食べたพิซซ่าพิซซ่าที่ฉันกินเมื่อวาน The pizza that I ate yesterday เนี่ยคือ relative clause นึกออกไหมครับ先週映画を見ましたเอ่อฉันดูหนัง last week นะครับ ทีนี้เราก็จะขยายหนังเนาะ หนังที่ฉันดู last week ก็เป็น先週見た映画เห็นไหม The film that I saw last year ซาร่าは学校で働いていますก็เป็นซาร่าが働いてる学校อ่าทุกคนเห็นไหม มันก็จะขยายคำว่า学校学校เนี่ยก็จะกลายเป็นประธานของประโยคแทน <laughs> เนาะเป็นตัวหลักของประโยคแทนนะครับ อ่าเรามาดูรูปประโยคที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับ前にอ่า前นะ เมื่อก่อน住んでいた町にนะครับたくさん人がいましたอ่า อันนี้ก็จะมีความหมายว่า เมืองที่ฉันเคยอยู่มาก่อนนะแต่ก่อนมันมีคนเยอะเลยนะ แต่ความหมายตอนนี้คือมีคนไหม ไม่มีนะครับ อังกฤษก็บอกว่า ภาษาอังกฤษแปลว่า there were many people in the town where อันนี้ขยายสถานที่นะครับ I lived before I lived before คือแบบฉันเคยอยู่มาก่อนไง ที่ที่ฉันเมืองเนี้ย the town where I lived before เนี่ย ก็คือเมืองที่ฉันเคยอยู่มาก่อนนะมันเคยมีคนเยอะ อย่างเงี้ยนะครับ เคลียร์นะ 私はサラさんが読んでいる本が好きです。私もคือฉันเนี่ย ชอบอะไร 好き ชอบหนังสือที่ซาร่าเขากำลังอ่านอยู่ อ่าแล้วก็พูดได้ว่า I'm also ฉันก็ I'm also like the book อ่าแล้วทีนี้มันก็ขยาย book ยาวเลยเนาะ book อะไรล่ะ book that Sarah is reading นะครับ ที่ซาร่าอ่านอยู่อย่างเงี้ยนะครับ兄がくれた自転車をなくしました兄がくれた自転車をなくしましたฉันทำมอเตอร์ไซค์หายมอเตอร์ไซค์อะไรเราก็ไม่รู้ มันก็ต้องขยายว่า兄がくれた兄がくれたคือมอเตอร์ไซค์ที่ใครให้มา พี่ชายให้มาอย่างเงี้ยเคลียร์นะทุกคนเคลียร์นะครับ โอเค <coughs> อ่าเดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างง่ายๆ ใกล้ตัวดีกว่า เราจะพูดว่าฉันชอบอาหารที่แม่ทำให้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีสองประโยคเนาะคือฮ่าหาวะนะครับเลี้ยวหลี่โอสุกุตตะ อันนี้ก็จะแปลว่าแม่ทำอาหาร ก็จะพูดว่าฉันชอบวัตชิวะนะครับ จุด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 นะครับงะสกิเดสอ่าวิธีการนะครับ ใส่ยังไงล่ะอย่างนี้นะฮะเราก็เอาคำว่าฮ่าหานะจากวะเปลี่ยนเป็นกะนะครับ เป็นระบุประธานในประโยคได้แล้วก็เป็นสุกุตตะนะทำนะครับเลียวเลียวหลิกะสกิเดสอ่าเคลียร์ไหมทุกคน ประโยคนี้น่าจะเคลียร์เนาะฉันน่ะฉันน่ะชอบอาหารที่แม่ทำให้อ่าทุกคนเห็นที่มาที่ไปมันไหมหรือ ฉันเอ่อฉันขับรถที่พ่อซื้อให้นะครับอ่าพ่อนะฮะก็เป็นจิจิวะคุรุมาโอนะฮะคุเรตะพ่อให้รถมาเนาะคุเรตะอันนี้พ่อให้รถ เราจะบอกว่าเราขับรถนะวัตชิวะที่พ่อซื้อให้วัติชิวะจุดจุดจุดอุงเต็งสุรุนะฮะอันนี้ก็จะมีความหมายว่าขับถูกต้องไหมครับขับ ทีนี้เราบอกว่าขับรถที่พ่อซื้อให้ก็เอาจิจิลงมาเลยจิจิงะคุเรตะอย่างนี้นะครับคูรุมาโอ อ่าสองประโยคนะ ทุกคนจดไปนะครับ私は父がくれた車を運転するฉันเนี่ยขับรถที่พ่อซื้อให้ หลักการคือมันเป็นแค่การขยายคำนามนั่นเองนะ เคลียร์นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะใช้รูปคุณศัพท์อินะเนี่ยก็ง่าย จากปกติไว้ด้านหลัง เราก็เอามาไว้ด้านหน้า อ่า เช่นอันนี้ก็คือฮิโตะนะครับเมกะอาโอฮิโตะก็ the person who has blue eye นะฮะอิโนกะสกินะฮิโตะนะครับอากายคามิโนะฮิโตะอย่างเช่นอันนี้เนาะอ่ะเมโนอาโอฮิโตะมันก็จะเป็นฮิโตะวะนะครับเมกะอาโอยอ่าประโยคปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะคนเนี่ยมีตาสีฟ้าก็คือพวกฝรั่งเนาะหรือว่าคนที่ชอบสุนัขนะครับก็เป็นฮิโตวะนะครับอินุงะสกิเดสอ่าอย่างเงี้ยครับคนที่ชอบสุนัขมันก็เอามาไว้ข้างหน้านามได้เลยอ่ะทุกคนมาตรงนี้ต่อเนาะ complete This is the company where King work นะอ่านี่คือ นี่คืออะไร นี่คือ บริษัทที่เคนทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ก็เคนซังงะนะจากวะเปลี่ยนเป็นงะถูกต้องไหมเคนซังงะนะครับฮะตะฮะตะไลตะนะครับไคชาเดสเคนซังงะฮาตะไลตะไคชาเดสก็คืออ่าบริษัทที่เคนทำงานอยู่นะครับ This is the person who cook อันนี้ก็คือคนที่ทำอาหารนะฮะ ก็เป็นเลี้ยวหลี่งะสุกุตตะสุกุตตะฮิโตะอ่า ทันไหมทุกคน ทันไหม สลับทันไหมครับ เออ คือถ้าอยากจะเข้าใจเนาะ บางทีมันเรียนผ่านออนไลน์อ่ะเซเซไม่รู้ว่าเออแต่ละคนเข้าใจมากเข้าใจน้อยเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็มาเรียนกับทางสถาบันได้นะครับ ก็เข้าไปดูคอร์สเลยว่าจะเป็นคอร์สแบบไหนบ้าง เรามีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ แต่เบื้องต้นส่วนใหญ่จะมีเป็นออนไลน์ไปก่อนนะทุกคน อันนี้เซนเซเหมือนแบบมามาพูดเรื่องคอนเซปต์ให้ฟังแต่ไม่ได้ลงลึกนะครับ ถ้าใครอยากจะลงลึกรู้วิธีการใช้แบบเอาให้เข้าใจเลยเนี่ย เข้าใจแบบลึกซึ้งและนำไปใช้ได้นะครับ ก็ติดต่อผ่าน ไลน์ Official หรือว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ได้นะครับ อืม เป็นห่วงจังเลยไม่เจอกันโคโกวะ here is the place where we study อ่า ที่นี่คือที่ที่ฉันเรียนใช่ไหมครับ ก็เป็นเบงเคียวชิเตรุนะ The place ก็เป็นโตโกโรโกโกวะเบงเคียวชิเตรุโตโกโรเดสนะ ที่ที่ where we study อ๋อ อืม เราต้องใส่คำว่า we ลงไปด้วยนะ แป๊บหนึ่งหนึ่งฮะ ที่พวกเราเรียนเนาะก็เป็นวาเรวาเรงะนะครับวาเรวาเรงะ 勉強しているところですนะครับ This is the bike that I bought last month อ่า last month ฉันเพิ่งซื้อจักรยานมานะ ก็เป็นคัตตะนะครับ เพิ่งซื้อเนาะ คัตตะ last the bike ก็ bike ไซครุนะครับเซนเกสึคัตตะไซคุริเดสนะครับ สั้นๆ ภาษาญี่ปุ่นสั้นเลยภาษาอังกฤษยาว This is the bike that I bought อ่ะเราอาจจะเติมคำว่า วาตาชิกะก็ได้นะ มันจะได้เท่ากับภาษาอังกฤษเนาะ วาตาชิกะนะฮะ จะได้เท่า วาตาชิกะ คัตตะนะฮะ ไบกุไซคุรุเดส คิโนจุดจุดจุด The film I saw yesterday was interesting. The film I saw yesterday was interesting นะ ก็ คิโนเนาะ วาตาชิกะนะครับ มิตะนะที่ดูเมื่อวานนะ มิตะ ฟิล์มนะ ก็หนังนะฮะ เอกะวะโอโมชิโรกาตาเดส อ่า ทุกคนได้ไหมครับ ทำถูกกันหมดไหมเนาะ มีอันไหนทำไม่ได้บ้าง เออ บอกซินเซหน่อย ข้อไหนทำไม่ได้บ้าง หรือข้อไหนไม่ค่อยเข้าใจบ้าง อย่างข้อสามเนี่ย มีสิทธิ์ถ้าคนไม่รู้คำว่าโตโกโรเนี่ยอาจจะงงได้ เออ อาจจะงงได้ไม่รู้ว่าเอามาใส่ยังไงนะครับ อันอื่นก็น่าจะพอได้เนาะ กับข้อห้านะครับ ข้อห้ามันอาจจะดูแล้วซับซ้อน แต่จริงๆอ่ะ มันเป็นรูปประโยคง่าย แต่ว่ามันแค่คอมเพล็กซ์มากขึ้นนะครับ โอเค ใครได้ห้าเต็มห้าพิมพ์ลงมานะ หรือสี่เต็มห้า สามเต็มห้า ไม่เป็นไรนะครับ เซนเซก็จะได้รู้ว่าความเข้าใจของแต่ละคนมากน้อย อ่ะ สุดท้ายเราเหลือแค่ห้าประโยคนะครับ ก่อนที่เราจะจบ อี พี นี้ไปนะ ขอเฉลิมฉลองอลังการเลย ไม่ใช่อะไร <laughs> จบพอดี เออนะ เราก็จะได้เริ่มซีรีส์ใหม่นะครับ ใครเรียนมาแบบ โอ้ย อดทนมากนะครับ The company นะ where Ken work is here นะครับ โกโกเดส เคงนะ เคง เคงซังแล้วกัน เคงซังกะ ฮาตาไรเตรุนะ ฮาตาไรเตรุนะครับ ไคชาวะ โคโกเดส อ่า จริงๆ ภาษาญี่ปุ่นมันก็พูดสลับไปสลับมาได้นะทุกคนเห็นไหม ภาษาเนาะ มันก็จะแบบเปลี่ยนแนวได้ เคนซังกะฮาตาไรตุไคชาวะ บริษัทที่เคนเป็นคนทำงานเนี่ย คือที่นี่ โกโกเดส This is the book that I bought yesterday นะ ก็เป็นโคเรวะนะครับ yesterday ก็คือคิโนนะ วาตาชิกะนะ คัตตะ ฮงเดส อืม これは昨日私が買った本です นี่คือหนังสือที่ฉันซื้อเมื่อวานนะครับ The restaurant where I went last week was good นะครับ The restaurant where I went last week was good ค่อนข้างดี เอ่อ last week นะครับ last week ก็เป็น先週นะครับ私がนะ行ったอ่าคำว่า went อันนี้ใช้食事したดีกว่า ตรงกว่า食したレストランはนะครับ was good ก็ยก よかったよかったですอ่าอย่างนี้นะครับ先週私が食事したレストランは良かったですนะครับ This is the watch that my elder brother gave me นี่คือนาฬิกาที่พี่ชายของฉันให้ฉันนะฮะนี่คือก็คือโคเรวะนะครับ ที่พี่ชายฉันให้ฉันก็คืออานินะอานิกะนะครับคุเรตะคุเรตะเอ้ย ฝนจะตกนะ <laughs> คุเรตะ this what ไม่ใช่หรอกกลัวเสียงมันดังทุกเรียเอ่อคุเรตะโตเคเดสนะครับโตเคเดสโอเคห้าแล้วทุกคน yes this cake that Noriko makes was good the cake was made not good โอเคก็เป็น Noriko ซังกะนะครับ 作った作ったケーキはおいしい good ในที่นี้คืออร่อยเนาะ โออิชิคาตะเดสเพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว เราเลยใส่คำว่าคาตะโนริโกะเราไม่รู้คันจิเขียนอะไร เราเขียนอย่างนี้ไปก่อน yes ทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บรัวมาก สี่สิบสอง complete นะ perfect perfectly completed นะ for this special uh, classroom today นะครับ we can both communicate in English and Japanese and can translate between Japanese into English or English to Japanese นะ in order to make you all of you to be a good professional นะครับ communicator นะครับ and get the best result or compensation in your occupation นี่โชว์ภาษาอังกฤษเยอะนิดนึง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะทุกคนเซนเซแนะนำว่าใครอยากได้เงินเดือน หก หลัก เอาเงินเดือนก่อน เดี๋ยวเรื่องธุรกิจเซนเซสอนที่หลัง ซึ่งเซนเซเองก็ศึกษาเรื่องของการเงินเนาะแล้วก็มีสอนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ อันนี้พูดนอกเรื่อง แต่ใครมาเรียนก็จะได้รู้จักเซนเซนะว่าเออเราเป็นใครเราทำอะไรบางทีเซนเซก็ไม่ได้พูดนะครับเซนเซก็ใครที่เรียนได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถปรับวิชาความรู้เป็นทองคำปรับวิชาความรู้ออกมาขายได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็จบแล้วนะครับ สำหรับคอร์สนี้เนาะแล้วก็เซนเซฝากทุกคนสำหรับน้องๆที่เป็นจิตชูเซนะเป็นห่วงมากนะครับ ก็ฝึกแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในเรื่องของไวยากรณ์ ไม่ใช่แค่ไวยากรณ์เป็นเรื่องของการพูดญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการจะปรับพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นหรือหรือเรียนต่อภาษาญี่ปุ่นในระดับกลางและระดับสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็ไปดูที่เว็บไซต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถามโปรโมชั่นนะ เข้าเว็บไซต์ด้วย แล้วก็ไปที่ ไลน์ Official ด้วย เพราะ ไลน์ Official เนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะที่จะช่วยน้องๆลดนะ คือจ่ายนิดเดียวแต่ผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยอย่างบางคนนะครับ ก็ลงคอร์สแค่ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่สามารถสอบ เจ แอล พี ที นะ เอ็น สาม เอ็น สอง กลับมาได้ในเงินเดือนแบบ สี่ห้าหมื่นต่อเดือน ทุกคนว่าคุ้มไหมนะครับ ถ้าคุ้มก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็เจอกันที่ซีซั่นถัดไปนะครับโชคดีทุกคน บ๊ายบาย